สวัสดีครับพบกับบ่าวแทนนะครับผมฟอร์ดพระนคร Channel นะครับผมวันนี้จะ พามารีวิวคันนี้เลยครับผมคันนี้หล่อๆเลยครับผมอาจจะดูด้านหลังที่มันแบบเท่ๆที่ไม่เหมือนใครนะครับผม เดี๋ยวไปทีละจุดนะครับผมว่า ดูว่าเป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นไหนเนาะรุ่นนี้เป็น STORMTRAK นะครับผมขับเคลื่อน4ล้อนะครับผมราคา 1,399,000 บาท เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับผมของ Ford ของเรา Next Gen Ford ของเรานะครับผมคันนี้เป็น 4 wheel นะครับผมเป็น bi-turbo คู่นะครับผมขับเคลื่อน4ล้อครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้แต่งสุดจริงครับผมเดี๋ยวไปชมที่ละรายการนะครับผมว่ามีแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างครับผมมาเลยครับผมเริ่มจากกระโปรงหน้าครับผมฝากระโปรงหน้าก็ใส่เป็นตัวหนังสืออะคริลิกนะครับคำว่า Ranger นะครับผมคำว่า Ranger นี่ใส่เข้าไปให้ความหล่อให้ความดุดันจริงๆประโยชน์ก็หล่ออย่างเดียวครับผมบอกได้เลยว่าใส่เพื่อความหล่อนะจากโรงงานเลยครับผมอันนี้ติดตั้งจากโรงงานเลยครับผมกระจังหน้าก็เดิมๆนะครับผมจากโรงงานเลยก็มีกระจังหน้าเป็นแบบ รังผึ้งนะครับผมที่เป็น ระบายอากาศได้ดีเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้นะครับผมที่ออกแบบมาได้ลงตัวมากเป็นสีดำเงาครับผมเห็นไหมครับแล้วก็โลโก้ของเราจะเป็นออกสีเงินๆนะครับโลโก้ Ford Next Gen ของเราตัวนี้ แล้วก็มี คำว่าตัวกล้องครับกล้อง360องศาก็จะมาติดตรงนี้แหละครับผมจุดหนึ่งนะจริงๆกล้อง360องศานี่จะติดอยู่ประมาณ4จุดนะครับผมกระจกข้างซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ครับที่เป็นโลโก้นะครับผมตัวนี้ครับ มาดูฝั่งนี้เลยครับผมไฟหน้าก็บอกแล้วครับผมว่าเท่มากครับสำหรับตัวท็อปเท่านั้นนะครับผมคำว่า Matrix LED นะครับผมตัวนี้แล้วก็มีไฟ C cam นะครับไฟ C cam ก็เวลาวิ่งกลางคืนกลางวันก็จะเห็นตรงนี้ได้ชัดเจนแล้วสวยงามนะครับผมสำหรับ Next Gen คันนี้นะมาดูด้านข้างเลย ด้านข้างนี้ครับผมบอกเลยว่ามีการยกขึ้น2นิ้วนะครับผมตัวนี้ครับใส่โช้ค Profender ครับ ปรับ2นิ้วขึ้นยกขึ้น2นิ้วครับผมแล้วก็ให้ความนุ่มนวลครับผมถ้าลูกค้าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนหมายถึงว่าเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กเนี่ยผมก็แนะนำให้ใส่ปีกนกด้วยนะครับผมปีกนกปรับองศาแต่สำหรับ ลายนี้ก็เลือกที่จะเป็นปีกนกเดิมๆครับจากโรงงานครับก็บอกได้เลยว่าสมดุลเหมือนกันครับผมแต่เขาใส่โช้คเข้าไป ที่เป็น sub tank ครับผมปรับ8นะแต่นี้ก็ยกขึ้นแค่2นิ้วเองครับดูด้านล่างครับที่เป็นสีแดงๆครับที่เขาเรียกว่าปรับ8นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือว่า sub tank ครับผมระบายความร้อนได้ดีครับเวลาขับหรือว่าโช้คมีการสะเทือนก็สามารถ save ตัวถังแล้วก็ให้ความนุ่มนวลในห้องโดยสารได้ดีเลยทีเดียว ขนาดล้อนะครับผมล้อครับผมยาง BF ที่ใช้กับ Raptor นะครับผม Raptor เครื่องยนต์ V6 แล้วก็เครื่องยนต์ดีเซลของเรานั่นเองครับผมครับขนาดยาง 285 70 R R17 นะครับผมตอนนี้คือมันนุ่มนวลมากครับผมก็เคยนั่งแล้ว ลองขับแล้วให้ความนุ่มนวลเป็นอย่างดีเลยครับผมสำหรับยางเนาะครับแม็กก็สามารถเปลี่ยนได้ตามความชอบของลูกค้าเลยครับด้านข้างดูด้านข้างเลยครับผมด้านข้างนี้เริ่มจากบันไดข้างดีกว่า บันไดข้างเป็นของค่าย Hamer ครับผม ตัวนี้ก็คือออฟโรดแต่งออฟโรดก็ต้องใส่แบบนี้ครับ มันจะได้แบบคือมันจะได้ดุดันแล้วก็ เวลามีการชนด้านข้าง ก็จะได้ซับตัวถังได้อย่างดีครับสำหรับเหล็กอันนี้นะเหล็กนี้หนามากครับเหล็กเจ้า Hamer ตัวนี้ครับพิเศษของเหล็ก Hamer นี้ก็คือรุ่นนี้นะเวลาเราเปิดประตูปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นไฟ LED 2ด้านล่างเนี่ยครับเวลาไปจอดใต้โคลนที่มืดๆก็จะเห็นข้างล่างได้ชัดเจนเหมือนกันนะครับผมตัวนี้เนาะสำหรับ กัน บันไดข้างของ Hamer ฟิล์มครับฟิล์มเราติดฟิล์มให้ขนาดหน้าเต็ม 60 แล้วก็รอบคัน60% ลูกค้าก็เลือกได้เลย อาจจะชอบแบบฟิล์ม 80% ก็เลือกได้ตามความชอบเนาะ สำหรับฟิล์มของไอ้เจ้าคัน STORMTRAK คันนี้ เบ้ากันรอยครับเบ้ากันรอยก็ใส่เพื่ออันนี้ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะ ก็เพื่อแบบไม่ให้โดน เนื้อสีรถครับผมว่ากันลงกันรอยได้อย่างดีนะเวลาพกกุญแจหรือว่าพกอะไรก็ช่างก็สามารถล้วงไปก็จะได้ save ตัวถังของเราได้อย่างดีนะมาดูด้านหลังครับ กันทรงกันสาดเปลี่ยนให้เรียบร้อยครับผมติดให้เรียบร้อยเลย ด้านหลังครับผมนะครับก็จะดูแบบสวยงามเลยใส่ซุ้มล้อด้วยนะคันนี้ ก็บอกเลยใส่ซุ้มล้อขนาดประมาณสัก 4-5 นิ้วครับผมประมาณนะครับก็ให้มันบัง เพื่อจะไม่ให้ล้อมันล้นออกมามากเกินไปครับเห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวดูข้างๆครับ จะอาจจะล้นนิดๆครับอันนี้ก็หลอกตำรวจได้สบาย แต่ก็จะเสี่ยงกับการโดนจับหน่อยนะจับแน่ๆครับผมบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ครับมาดูด้านหลัง ด้านหลังเนี้ยก็บอกได้เลยว่าเริ่มจาก ด้านล่างนี่ครับผมก็จะมีกันชนท้ายนะเราเปลี่ยนใหม่ให้ เป็น Hamer ครับผมตัวนี้ก็คือพิเศษของคันนี้นะครับผมสำหรับรุ่นนี้เลยก็คือจะมีไฟ LED ให้ด้วย ครับผมเขาเรียกว่า Nova Series เนาะตัวนี้รุ่นของเขา Nova Series นะครับผมมีไฟ LED ครับผมขนาดถอยก็จะเห็นได้ชัดเจนแล้วก็มี เซ็นเซอร์อีก 4 จุดครับผมด้านหลังครับผม 4 จุดเลยแล้วก็ห่วงลากในห่วงลากแล้วเปลี่ยนสีได้นะ ลูกค้าชอบแบบสีดำสีแดงสีเขียวก็เปลี่ยนได้เหมือนกันครับผมตัวนี้ครับสำหรับห่วงลากเนี้ย มาตรงนี้นะครับผมก็จะมีอันนี้ครับ อะแดปเตอร์รองรับ อันนี้ปากนกแก้วแล้วก็ตัวลากเรือลากรถนะครับผมก็คล้องไว้ก็ลากได้ 3.5 ตันเลยทีเดียวครับตัวสำหรับตัวนี้เนาะของค่าย Hamer เขาทำมาเรียบร้อยครับผมตัวนี้ครับอะแดปเตอร์รองรับที่ ลากได้หลาย ๆ อย่าง เช่นลากรถ ใหญ่หรือก็ว่าลากรถที่มีรถนอนนะครับผมแล้วก็จะไปเที่ยวก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับผมสำหรับกันชนท้ายรองรับได้เป็นอย่างดีครับผม สำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นตัว STORMTRAK ที่เป็นโลโก้ของเขาอยู่แล้ว STORMTRAK ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ 4 wheel ครับผมตัวนี้ ตรงที่โลโก้ของ Ford เนี่ย บอกได้เลยว่าจะมีกล้องด้วย กล้องที่ผมบอกครับ 360 องศาก็จะเห็นด้านล่างเนี่ยได้ชัดเจนเลยครับผมตัวนี้ ด้านหลังเนี่ยพิเศษของเขาเลยเขาจะมีเขาเรียกว่า อันนี้ครับผมติดตั้งเพิ่มเติมนะครับเนี่ย ติดตั้งเพิ่มเติม อันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าแบบรีโมทเนาะ กดรีโมทครับมันก็จะสไลด์ให้ ครับตอนนี้ก็คือจะไปเก็บไว้ตรงด้านในครับผมเห็นไหมครับ เขาเรียกว่า roller lid
Wow.
roller lid ครับผมก็จะเป็นสไลด์เข้าไปข้างในนะเพื่อจะเก็บของแล้วก็ล็อกไว้ได้ด้วยครับผมก็จะมีตะขอล็อกอยู่ตรงนี้นะครับล็อกได้ด้วยครับ ก็บอกเลยว่าใช้งานง่ายเดี๋ยวมาดูด้านในครับผมว่า มีอะไรบ้างก่อนจะไปดูด้านในมาดูตรงนี้ก่อนครับนี่ตรงนี้ เนี่ย นี่ครับ เนี่ยไอ้เจ้านี้ครับผมบอกได้เลยว่าลูกค้าว่าใช้เพื่ออะไรน้องเขาบอก อันนี้นะครับผมจะเป็น roll bar แบบสไลด์ครับ roll bar แบบสไลด์นี่ก็คือเวลา ข้างบนนะครับผมมันเป็นแยกเป็นตัวกากบาทได้ แล้วก็ไว้สำหรับวางของครับผม วางของแบบไหนเดี๋ยวผมดูทำให้ นี่ครับ อันนี้ก็คือยกตัวนี้ขึ้นครับนี่ครับก็คือเวลามีเหล็กมีไม้อะไรก็คือจะวางราบอย่างนี้ได้เลย นี่ครับสำหรับผู้หญิงหรือว่าผู้ชายหรือว่ายกของไม่หนักก็สามารถเก็บได้เห็นไหมครับเก็บได้ง่ายมาก นะครับ แค่มือเดียวก็สามารถเก็บแต่มันจะมีล็อกประมาณ5ล็อกนะครับนี่ครับ รื้อได้เลย เนี่ยครับอันนี้คือล็อกอยู่แล้วครับไม่มีเสียงดังครับผมเวลาขณะการวิ่งเนาะครับ มาดูด้านในเลย ด้านในนะครับผมบอกได้เลยว่ารุ่นนี้นะครับผมแบบโอ้โหแบบ สุดยอดนะครับผมนึกว่านั่ง Raptor ครับคันนี้ แต่ทั้งจริงๆมันเป็น STORMTRAK นะครับผมคือภายในเนี่ยไม่ต่างกับจาก Raptor เลย คือเริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วกันครับผมในพวงมาลัยครับ เป็น multifunction ครับผมเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ครับก็ยกขึ้นสูงลงต่ำซูมเข้าออกได้ตามสรีระร่างกายของเราผม165ครับก็ ปรับได้สบายเห็นไหมครับ มี Adaptive Cruise Control ครับผมแล้วก็มี Multifunction ปรับเครื่องเสียงล็อกคอนล็อก ปรับความเร็วอะไรได้ตรงนี้หมดเลยครับผมแล้วก็หน้าจอครับผมหน้าจอตรงฝั่งคนขับนะ10 นิ้วครับผมตัวนี้10 นิ้วครับนี่ครับเป็นดิจิตอลครับเห็นไหมครับ นี่ครับผมหน้าจอตัวนี้เป็นขนาด10 นิ้วนะครับดูอุณหภูมิมาตรวัดเรือนไมล์การประหยัดน้ำมันตรงนี้ได้หมดเลยครับผม สำหรับตรงนี้นะครับ หน้าจอตัวนี้ 12 นิ้วครับผมตัวนี้หน้าจอคอนโซลกลางเนี่ย12 นิ้วครับผมอันนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็พอร์ต Ford Pass ของเรานั่นเองครับผมตัวนี้ด้านล่างก็ใส่เขาเรียกว่า ชาร์จแบตไร้สายนะครับตรงนี้ก็คือ ชาร์จแบตได้ดีเลยเกียร์ครับผมเป็นเกียร์ e-shifter ครับผมเป็นเกียร์ไฟฟ้าครับผมเป็นเกียร์เดียวกับ Raptor ของเราเลยครับผมตัวนี้เห็นไหมครับเกียร์สวยงามมากครับ เป็นรถแบบออกสไตล์สปอร์ตนะครับ แล้วก็ปุ่มนี้ครับผมเป็นโหมดครับผม ได ก็คือปรับ 4 low 4 high ครับผมขนาดวิ่งอยู่ขับ 2 ก็มาขับ 4 ได้ครับผมแล้วก็ 4 low 4 high ปุ่มนี้เป็นปุ่มไฟฟ้าอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงในการใช้งานครับ นี่ แล้วก็เป็นเบรกเบรกก็จะเป็นเบรกไฟฟ้านะครับผมเบรกมือไฟฟ้านะครับ นี่แหละครับก็คร่าวๆก็จะได้ให้ดูตามนี้เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมปรับได้8ทิศทางนะครับผมตัวนี้ กุญแจนะครับผมบอกได้เลยว่ากุญแจรถนี้ นี่ครับกุญแจเป็น immobilizer ครับผมป้องกันการโจรกรรมนะครับผมเวลาเราพกกุญแจใส่กระเป๋านะครับผมอย่างเงี้ยก็สามารถ จับ ตรงนี้ก็ล็อกได้เลยเห็นไหมครับ รัศมีอยู่ที่ประมาณ1 เมตรครับประมาณเมตรหนึ่งครับผมตัวนี้ ก็เวลาแบตหมดก็สามารถมีเขี้ยว ล็อกออกก็เปิดรถได้เลยครับผมตัวนี้ นี่ครับ นี่ก็เปิดตรงนี้ได้เลยครับเวลาแบตหมดเนาะก็สามารถเปิดรถได้เหมือนกันครับผมตัวนี้เนี่ยเวลาเข้าใกล้ก็แค่สัมผัสก็เปิดได้แล้วครับผมตัวนี้ โอเคครับลูกค้าที่สนใจนะครับผมก็อย่าลืมสอบถามรายละเอียด กับบ่าวแทนได้นะครับผมสำหรับไอ้ตัวหล่อๆคันนี้ STORMTRAK คันนี้ก็ทักเข้ามาได้เลยที่บ่าวแทนฟอร์ดพระนคร Channel นะครับผมเบอร์โทรฝากติดไว้ให้แล้วนะครับผม 0953434595 นะครับ โอเคครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ